มันดีมาก เพื่อนๆ ตอนนี้เราขออนุญาตวิ่งนะคะ บรรยากาศยามเช้าสดชื่นไม่เคยที่จะแบบว่ามาถึงท่าเรือเวลานี้เลย เพื่อนๆคะตอนนี้เนื่องจากประสบเหตุรถไม่ติด แปวเห็นแล้วจ้า ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็อยู่โซนหาดทองหลางนะคะ ก็เป็นบริเวณที่มีถ้ำลับนั่นเองเพื่อนๆเนื่องจากตอนนี้น้ำลงไปแล้วแล้วก็
สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับสู่ช่องไอเขียวอีกแล้วนะครับ
ไอเขียว
ตอนนี้ไอเขียวอยู่กันที่ท่าเรือ
แบบบริหารนะคะ
แหลมบาลีฮายนะครับ
ตอนนี้เราขึ้นเรือกันแล้วนะเพื่อนๆ
กำลังเดินทาง ไปเกาะ จะให้ทุกคน เยอะมาก ไม่ใช่มีแค่เรานะที่ตื่นแต่เช้า ทุกคนก็ตื่นแต่เช้าเหมือนกัน งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะเลยนะเพื่อน ครับ เรื่องที่ผมเล่าเลยครับ
ตอนนี้นะคะเราก็ นั่งรถแล้วพี่เขามารับแล้วนะคะ
ไม่เปิดแล้ว
นี่เรามารอบเช้าจริงๆ
ก็สายล่างไม่เปิด
ร้านยังไม่เปิดเลยส่วนใหญ่นะคะ ตอนนี้นะคะเรา
เป็นไง
รอห้องพักเนื่องจากเมื่อวานแบบ ห้องเต็มทุกคนพักเต็มก็เลยต้องรอร้านนี้วันนี้คือเช็คเอาท์แล้วค่ะตอนเที่ยง ก็ต้องรอเวลานะคะเพื่อนๆ
เป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกเหมือนกันนะ
ตอนนี้นะคะเราก็แบบว่ายังไม่ตื่นจากความง่วงเท่าไหร่เนาะ
คน
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะรอต่อไปเดี๋ยวพี่เขาจะให้รถเราไปขี่เล่นก่อนเนาะ งั้นเดี๋ยวรอรถแล้วก็ไปขี่เล่นรอบเกาะกันก่อนค่ะ
ระหว่างเรารอห้องว่างนะครับ นี่
เมื่อกี้พี่เขามาขายนะคะ อันนี้ข้าวหน้าปลาแกะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เนาะ ข้าวหน้าปลาแกะ
ปลาแกะ
ปลาเกะ
ปลา
นี่ปลานิลก็คือเนี้ยก็คือตามชื่อเลยนุ่งอยากกินมาก
โอ้ยมีน้ำจิ้มด้วย
ส่วนเธอก็ หาที่หลังเนาะคนนี้ของเราก่อน
<laughs>
ตอนนี้นะคะเราก็ได้รถกันมาแล้ว นี่เรากำลังขี่รถ เที่ยวกันนะคะวันนี้บรรยากาศเป็นใจ แดดไม่ค่อยแรงเนาะ มีร้านค้าก็เริ่มทยอยเปิดแล้วค่ะเพื่อน
เราไป survey ก่อนนะครับ
ใช่เนื่องจากต้องรอห้องนะคะเนื่องจากที่พักเต็มเนาะ เพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่จุดบริเวณท่าหน้าบ้านนะคะ หนึ่งชเวบเห็นมีตลาดนะคะขนาดย่อม ของกิน มีของกินมีผักผลไม้และของสด อันนี้กุ้ง อันนี้
กุ้งทะเล
อ๋อนี่กุ้งทะเลแท้ๆเลย
ทะเลแท้ๆเลย
แล้วนั่นปลาอะไรอ่ะ
ปลาอะไรนะเมื่อกี้เขาบอกอยู่ <laughs> ไม่รู้ลืมชื่อไปแล้วโลละ100
ปลาอะไรอ่ะ อันไหนปลาโลร้อย
เออ
ตัวกี่โลเนี่ย
<laughs> กี่โลอะ
<laughs> โอ้ อันนี้กุ้งทะเล อันนี้โลเท่าไหร่คะ300เหรอคะ อันนี้ก็กุ้งทะเลเลยนะคะเพื่อนๆโลละ300นี่สดๆจากทะเลโหปลาตาใสแจ๋วเลยอ่ะสิ โอ้อันนี้ก็อยู่บริเวณท่าหน้าบ้านนะคะ เขาก็มาซื้อของกินกันนะคะ โอ้ยเธอมีข้าวมีทุกอย่างเลยเอาอะไรปะ โซนนี้นะคะ จะประมาณนี้ นี่นะคะเพื่อนๆก็เป็นหาดแรกเนาะ อันนี้จะเป็นข้างบนนะคะวิวข้างบนมุมสูงของหาดตายายเอ้ยหาดตาแหวนพูดผิด <laughs> ก็จะเป็นหาดที่มีหน้ากว้างที่สุดนะคะในบรรดาหลายๆหาดนะเพื่อนๆหาดตาแหวนนี่ก็คือขึ้นชื่อเลยเรื่องความแบบว่าหน้าหาดกว้างน้ำใสทรายนุ่มเนาะ
ใช่ ดูดิฟ้ามากเลยอะเดี๋ยวเราพาลงไปดูข้างล่างนะดูข้างบนก่อน
นี่อันนี้วิวมุมสูงนะคะเขาก็ทำทางใหม่แล้วเนาะอัปเดตล่าสุดเลยปี65นี่ สามารถลงไปชมวิวได้เขาจะมีทางลงน่าจะอยู่โซนทางนู้นนั่นไงมุดลงไปตรงช่องขาวๆตรงนั้นนะคะ
นี่ขนาดแดดยังไม่ออกมากนะเพื่อน
ใช่ฝั่งนั้นก็จะเป็น หาดสังวานนะคะส่วนฝั่งนี้ก็หาดทองหลางเนาะ
นี่แดดออกเริ่มแล้ว
แดดมาแล้ว
เดี๋ยวเราพา
เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆลงไปชมบรรยากาศข้างล่างนะคะ
ไปจุดตรงโน้นอ่ะจะได้เห็น
เดี๋ยวพาไปตรงนู้นด้วยนะคะแล้วเจอกันไป
ชัดๆ
เพื่อนๆและนี่เรากำลังจะถึงทางลงนะคะซึ่งเป็นทางลงที่แบบโหดโหดเอาเรื่องอยู่นะของหาดนี้ ทั้งขึ้นและลงเลยต้องใช้ความเร็วและการชะลอแบบสม่ำเสมอนะคะเพื่อน นี่
ดูดิ <laughs>
ใครเคยมาก็จะพบกับความเร้าใจนะคะนี่คือทางลงนะคะแอนขึ้นไปทางลงแบบว่า นี่เรากำลังมุ่งหน้าเลี้ยวข้ามสู่หาด อะไร
ลืมชื่ออีกอ่ะ
หาดตาแหวนนั่นเองค่ะ อันนี้ถ้าเรามาถึงตรงกลางนะคะเพื่อนๆเราเลี้ยวขวาก็ ตรงไปเรื่อยๆก็มันจะไปประจบเหมาะกับหาดทองหลางนะคะ นี่นะคะบรรยากาศรอบๆพ่อค้าแม่ขายเขาก็จะมากางเต็นท์รวมถึงตั้งของขายกันแล้วนะคะ อาหารหลักที่นี่ก็จะเป็นส้มตำไก่ ย่างนั่นเองค่ะ แล้วก็ของทะเลเผาต่างๆนะคะเพื่อนๆ นี่ อันวันนี้คลื่นแรงนะหนึ่งมองแล้วหนึ่งมองแล้ว
น้ำกำลังลง
คลื่นแรง อันนี้คือกำลังลงเหรอ
น่าจะลงอ่ะ
ทำไมฉันมองมันขึ้น
เมื่อเช้าบางแสน
อันนี้นะคะ คนก็มาถ่ายบิกินี่สวยๆกันนะคะเพื่อนๆ อากาศเย็นๆ
เดี๋ยวรอหนึ่งได้เข้าห้องก่อน
หนึ่งยังไม่หนึ่งยังเก็บตัวอยู่นะคะหนึ่งเศร้าใจอยู่
ยังไม่ได้แต่งตัว
<laughs> ห้องเต็มนั่นเองเพื่อนๆต้องรอเวลาลูกค้าคนอื่นเช็คเอาท์ก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราไปรีวิวที่พักให้ดูด้วย
ใช่ที่พักนี้เราก็มาพักเป็นที่ที่สองนะคะเพื่อนๆซึ่ง ไม่ได้แปลว่าเราจะมาบ่อยนะคะ แต่หมายถึงว่าที่พักเนี้ย ถ้าเรามาซ้ำหมายถึงว่าต้องดีจริงนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศรอบๆเลย อันนี้เจ็ตสกีนะคะ banana boat ห่วงยางนะคะ เช่าได้นะคะ เพื่อนๆ และนี่เราก็มาตรงสะพานนะคะ ซึ่งสามารถเชื่อมไปถึงหาดทองหลางได้นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นหาดที่ว่ามีถ้ำลับนะคะ เพื่อนๆ ซึ่งเราต้องพายเรือไปนะคะ แต่ถ้าน้ำลดก็สามารถเดินเลาะตามโขดหินแต่ต้องระวังหินบาดนะคะเพื่อนๆ นี่เราก็เลาะชายฝั่งไปเรื่อยๆเลย ตรงนี้เขาก็จะวางแนวกั้นหินเนาะเพื่อไม่ให้แบบน้ำเซาะสะพานขาดนั่นเองนะคะเพื่อนๆ
อาจจะมีเสียงลมหน่อยนะเพื่อนๆ เพราะว่าลมแรงมากเลย
ใช่ ตอนนี้ลมแรงมากแล้วหนูก็ไม่มั่นใจว่าเสียงที่พูดไปเสียงมันจะคัดค้านหายหายหรือเปล่าอ่ะเพื่อนๆ เราต้องมารอฟังอีกทีนะคะ คืออากาศอ่ะ มันเจอแบบว่าอากาศสภาพอากาศแปรปรวนพอดีเนาะหน้าร้อนแล้วมีอากาศหนาวก็เลยทำให้แบบว่าทะเลมีแดดจริงแต่ไม่ได้ร้อนแบบปกติเลยนะคะมันจะมีแบบว่ามันเย็นสดชื่นเข้ามา ผสมนี่นะคะก็ถึงโซนหาดทองหลางแล้วนะคะ ก็อยู่ด้านหน้าเรานั่นเองนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ก็จะเป็นวิวบรรยากาศโอ้ยน้ำดีมากเพื่อนๆ
ไอ้ถ้ำลับอยู่รถ
อ๋อวันนี้น้ำลดปะ เอาจริงๆนะเพื่อนๆถ้าน้ำลดแล้วเรามาทันเราสามารถฟิวไปตรงถ้ำลับก็คือจะอยู่โซนนู้นเนาะ
ใช่ใช่
หนึ่งก็ยังไม่เคยมาเลยยอมรับเพราะว่าเนื่องจาก น้ำไม่เป็นใจใช่แล้วก็เวลาไม่สมควรนะคะ
เวลา
เวลาน้อยเกินไปนั่นเอง เนื่องจากเราก็ต้องเก็บคลิปแล้วก็ถ่ายรูปฟรุ้งฟริ้งของเรานะ <laughs> นี่บรรยากาศของเรานะคะโอเค
ก็เป็นเกาะ
ใช่เดี๋ยวเราพาไปหาดต่อไปกันเลยนะคะ แล้วเจอกันค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆและนี่ก็เป็นหาดเทียนนะคะ
งานไม่ไอ
ก็คือทางขึ้นเขาก็ปรับปรุงพัฒนาใหม่ก็จะมีเป็นสองทางอย่างนี้นะคะ เขาก็จะให้เป็นทางไปและทางลงนะ ทางขึ้นกับทางลงนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่แบบประสานงานกันนั้นนั่นเอง นี่ก็คือ ปิดอีกแล้วค่ะ ปิด บิดเข้าไปค่ะห้ามแผ่วนะคะเพื่อนทางขึ้นเนี่ยห้ามแผ่วเลย ห้ามแตะเบรกเลย
แล้วโค้งก็
ไม่งั้นเราจีไหลแน่นอนระวังช่วงโค้งด้วยนะคะเพื่อนเพราะว่ามันจะเป็นแบบประมาณนี้นี่เอง โอ้ยคนขับรถขับไปค่ะ ห้ามมองซิกแซกเด็ดขาด และนี่นะคะเพื่อนๆเราก็ถึงทางเข้าหาดเทียนแล้วนั่นเองหาดเทียนก็จะเป็นหาดที่แบบมีน้องห่านมีเรือคายักเรือใส รวมถึง SUP board
แล้ว
SUP board
แล้วล่าสุดมีไอ้นี่แล้วนะ เกาะหัวล้ออ่ะใครหัวล้ออ่ะ
อ๋อ เกาะไข่หัวร้อนนะคะอยู่ด้านนู้นตรงนู้นนั่นเอง
อ่า เนี่ย
นี่แล้วนึกซูมให้ดู นี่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 
นี่น้ำลงนะถ้าน้ำขึ้นจะเป็นเหมือนเกาะในพวกไอ ในหนังสืออะไรอ่ะ
ในหนังสือการ์ตูนขายหัวร้อนนั่นเองเพื่อนๆ
ใช่ มาใหม่นะ
อันนี้เขาก็ที่ดูก็คือเขาพยายามแบบว่าช่วยกันแบบไม่ให้เจ้าต้นเนี้ยล้มตายนั่นเองเขาก็จะบำรุงน่ะเขาก็จะมาดูแลกันตลอดนะคะเพื่อนๆให้เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เพราะถ้าจำไม่ผิดนั่นคือต้นเทียนนั่นเองค่ะก็เป็น
ใช่
ชื่อที่ขึ้นชื่อของหาดเทียนนะคะก็น่าจะมาจากต้นเทียนนั่นแหละอาจจะเป็นการมีต้นเทียนเยอะเนาะเนี่ยตรงรอบเกาะฝั่งนู้นก็จะเป็นต้นเทียนเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ
ใช่ใช่
ก็เป็นที่มาของหาดเทียนนั่นเองเพื่อนๆ โอเคค่ะนี่เราก็ถึงห้องพักแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ ครั้งนี้เรามาเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ ในที่สุด เราก็ได้เวลาแล้ว ฮ่า
เป็นไงมั่ง
สุดยอดเลยเย็นสดชื่นเขาเปิดแอร์ให้เราด้วยค่ะ
ที่นี่ชื่อที่พักชื่อว่าอะไร
Slow Life นั่นเองค่ะ Slow Life Resort เกาะล้านนะคะ นี่นะคะเตรียมของ หนึ่งก็ขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วเจอกันตอนอาบน้ำเสร็จค่ะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็อยู่โซนหาดทองหลางนะคะก็เป็นบริเวณที่มีถ้ำลับนั่นเองเพื่อนเนื่องจากตอนนี้น้ำลงไปแล้วแล้วก็กำลังจะขึ้นเนี่ยแพนให้เพื่อนๆดูน้ำกำลังจะขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือเราต้องไปให้ทันเวลาก่อนน้ำจะขึ้นสูงน่ะเขาลอยนะเพื่อนๆลอยจะให้น้ำน่ะถ้าไม่งั้นนะเราจะกลับยังไงก่อนนี่เราก็เตรียมพร้อมนะคะเพื่อนๆนี่ ขอโทษนะคะนี่ บูทพร้อมแล้วพร้อมลุยค่ะเพราะเนื่องจากทางเดินก็จะเป็นโขดหินนะคะมีการบาดอะไรแบบ คนพลาดก็เยอะเนาะเพื่อนๆสวยก็ย่อมแลกมากับความเสี่ยงใช่ไหมคะ ตอนนี้เราก็ลุยค่ะ ลุยไปพร้อมๆกันนะ
เป็นไงมั่งนึง
ยา
<laughs> สุดยอดเลยใช่ไหม
จะถึงไหมเนี่ย
เมื่อกี้ถามพวกพี่ๆเขาบอกว่าอะไร
นู่นตรงกับทุ่นเหลืองนู่น
ตรงไปไหนนะ
ทุ่นเหลือง
<laughs>
อุ้ยปีเตอร์เต็มเลย
ตอนนี้เราไม่มีเวลาหันหน้ามาคุยกันเลยนะครับ เพราะว่า ดูเส้นทางที่เราไป
อยากพายเรือแล้วอ่ะ
<laughs> ไป สู้เพื่อท่านผู้ชม คราวที่แล้วที่เรามาเราก็ไม่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับ นี่ครั้งนี้เราต้องไปให้ถึง แม้น้ำจะขึ้นก็ตาม โอ้ดูทาง ทางสุดยอดมากเลยเพื่อน นี่แข่งกับน้ำนะครับ น้ำกำลังจะขึ้น
เพื่อน สุดยอดมากเลยอะไม่คิดว่าจะลึกขนาดนี้
ลึกไหม
ลึกมากไม่คิดว่าจะลึกขนาดนี้แล้วจริงๆ
แล้วถ้าน้ำขึ้นมานี่เราไม่เหลือแล้วเนี่ย เราต้องปีนขึ้นนู่นนู่นนู่นออกนู่นเลย
ใช่เราต้องรอแบบ
ใช่ เพราะนี่ลอยน้ำเนี่ย นู่นไงข้างหน้าไง
ได้แล้วค่ะ
ไปไป
อุ้ยระวังเด้อ ดีนะเรายังมีเพื่อนเดินตามมา แม่หวังว่าเขาจะไม่พอใจ
ใช่ <laughs> กลัวเขาจะไม่เห็นเราอะดิ
จ้า
<laughs> เนี่ยเห็นอย่างเงี้ยอันตรายค่อยๆเหยียบ เพราะว่ามันอาจจะพลิกได้ เพราะผมเหยียบหลายรอบมันพลิกแล้ว ปึ๊บ นี่ไง ข้างหน้านี่ไง อยู่นี่
แล้วก็เข้าไปดู นี่เหรอ
นี่ไง ใช่ไหม สองอัน อันไหน ไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อน
อันนี้
เล็กไป อันนู้นเปล่า อันไหน
อันไหนอะ ถึงแล้วไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยว
มาก
ใช่ใช่สวยสวย เดี๋ยวลองเดินทะลุตรงนู้นก่อน
เนี่ย ของให้
ร้องไห้จะกลับยังไงใช่ไหม
จะบอกไว้เลยนะ วันหนึ่งอะ ชอบเดินป่ามากเลยชอบภูเขาที่สุดแบบมาทะเลแล้วเจอ feel นี้คือจบ
หรือว่าข้างหน้านะ นู่นอ่ะ มันเยอะเหลือเกินอ่ะ เราบอกไม่ถูกว่ามันอยู่ไหน
ใครรู้บ้าง
ครั้งแรกนะ แล้วถ้าให้เราพายเรือมาเราก็คง ไม่น่า เนี่ย ใช่ไหม นี่
หรือว่าก้อนนี้
โอ้โห ให้เบสลงไปดูไหมอะ
ลองไปดูก็ได้
มา
ถือกล้องสูง
อ่ะเดี๋ยวเบสลงไป
แก้ผ้าเลยเนาะ
อ่ะเธอ โทรศัพท์ ฝากไว้แป๊บนึงเดี๋ยวลองไปสำรวจก่อน โอ้คลื่นแรงมากเลย มา โอ้ รองเท้าเจอน้ำนี่แบบ เอื้อ อู้ นี่ป่ะ ไม่แน่ใจอ่ะ เดี๋ยวดูอันนี้ก่อน โอ้ นี่ไง เจอแล้ว วู้ เจอแล้วเพื่อน ไปได้เอา เจอแล้วเพื่อนนี่ในที่สุดเราก็เจอ ถ้ำลับแล้ววู้น้ำกำลังขึ้นนะ มีเวลา โอ้ เดี๋ยวเราไปรับหนึ่งก่อน
แต่นั้นเนี่ยตัวเราต้องสูงเลยนะ
น้ำขึ้นแล้วเพื่อน เราต้องแข่ง กับน้ำ <laughs> แข่งกับธรรมชาติจริงๆอะเนี่ย
อุ้ยของเรา
เจอแล้ว
ดีใจ
ยังไง
ถึงแล้วค่ะในที่สุด เฮ้ยดีใจจริง มันต้องไหวเพราะว่าได้แผลตลอดเลย
งั้นเดี๋ยวเราสองคนขอถ่ายรูปก่อนนะครับเดี๋ยวไม่ทันแสง
ไปถ่ายรูปกันนะคะ แล้วไอ้เขียวก็ได้มาถึงถ้ำลับแล้วนะคะเพื่อนๆอยู่หาดทองหลางนั่นเองค่ะ
ไป เดี๋ยวเรารีบกลับกันก่อนเนาะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ ช่อง I KHEAW ก็จะพามาสู่โหมดกลางคืนกันแล้ว วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆมาทำกิจกรรมยามค่ำคืนเช่นเดิมนะคะนั่นก็คือกิจกรรม
ตกหมึกอีกแล้วนะ
นี่
เมื่อกี้มีตัวมาด้วย
มีตัวตามนะคะเพื่อนๆก็คือมีน้องหมึกเข้ามาแล้วนะคะตรงบริเวณนี้
มัน
ซึ่งถ้าน้องหมึกหิวโหย
อยู่ที่เราแล้ว
มันก็จะเป็นดวงดีของเรานะคะที่จะได้จับ วันนี้จะได้กินไหมเนาะซาซิมิสดๆเนาะ
อันนี้ใช้สูตรเลยเนี่ย เรืองแสง
นี่นะคะมีสูตรด้วยนี่เรืองแสงแล้ว
ไม่รู้ได้หรือเปล่า
โอ้ยน้ำใสเหมือนเดิมเพื่อนๆวันนี้น้ำขึ้นเนาะคือถือว่าขึ้นเยอะ ขึ้นเยอะมาก บรรยากาศรอบๆนะคะ อันนี้เราก็อยู่กันท่าหน้าบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสะพานใหม่นั่นเอง ซึ่ง EP ที่แล้วเราอยู่สะพานนี้กันเนาะ ก็วันนี้เนื่องจากคนเยอะเราก็เลย save ตัวเองด้วยการมาสะพานดึกมาสะพานเก่านะคะ แต่ก็ดีอย่างหนึ่งคือไม่เวียนหัวแน่นอน เพราะว่าโป๊ะก็จะ รับแรงสั่นสะเทือนของคลื่นเนาะ ก็จะทำให้แบบเราเวียนหัวได้อะไรอย่างนี้ นี่นะคะเพื่อนๆวันนี้ ภารกิจการตกหมึกของเรา เป็นไง ถือว่าแฮวอีกตามเคย
แล้วได้ไง
เฮ้ย
ดูดิเยอะแยะเลย
ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็ ไม่ไหวแล้วอะง่วงนอนมากอะ เดี๋ยวก่อน เราก็อยากจะบอกว่า ขอตัว กลับไปนอนที่ห้องพักได้ไหม เราต้องพักผ่อน เพื่อนๆ มันไม่ยอมกลับอะ <laughs> อันบอกว่าเนี่ยตรงเนี้ยเคยได้ เนี่ยตรงเนี้ย <laughs> มันลงมา มันบอกมันเอาอีกสองไม้อะ <laughs> อะไรวะ ตัวก็ไม่เห็นนะเพื่อนๆ เพราะว่าตรงนี้น้ำใสมาก
ฝนตกเลยอีกแล้วอะ <laughs>
เมื่อกี้เพื่อนๆจะเล่าให้ฟัง นั่งกินฮานามิอยู่บนรถเครื่อง <laughs> เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น มันเป็นนาทีฉุกเฉินอะ คือโบ๊ะฝั่งนู้นใช่ปะเขามีคนตกอยู่ แล้วเขาก็แบบเวียงอีท่าไหนไม่รู้นะ พาดหัวหนึ่งไปนะ แล้วก็ตกตรงกลางเนี่ย <laughs> หนึ่งอยู่ตรงนี้ใช่ปะอ่ะ รถจอดตรงเนี้ย
จะเวียงยับยับเลย
รถจอดตรงเนี้ย อ่ะ นี่ก็เวียง หนีให้ดีนะเพื่อน หูหายนะเพื่อนบอกเลย เกี่ยวเราตกลงไปในน้ำ
ดูดิ น้ำใสมากเลย
ใสค่ะ ใสมาก
เดี๋ยวดูพรุ่งนี้ถ้าคลื่นเบาอย่างนี้นะ โอ้โห
โห เพื่อนๆ บิกินี่ บิกินี่
ดูดิเขายังไม่ลดความพยายามเลย
ใช่ค่ะเพื่อน นี่คือ เขาเรียกว่าไงอะ เขายังไม่ง่วงอะ <laughs> ตอนนี้หนึ่งง่วง <laughs> ถ้าหนึ่งไม่ง่วงหนึ่งจะอยู่แบบจนหนึ่งจะไม่ไหว
อันนี้นี่ดูดิคนเยอะมากเลย
เขายังไม่ง่วง วันนี้หนึ่งง่วง แล้วเราตกลงกันว่า เวลาเท่านี้เท่านี้เราจะยุติแล้ว
โอ้ยมันตอด มันตอด
ใครตอดคะ โอเคนะเพื่อนไม่ไหวแล้วอ่ะ บาย จบคลิปละ เพื่อนๆคะตอนนี้เนื่องจากประสบเหตุ <laughs> น้ำมันนี้อยู่ในถังแต่ไม่เพียงพอต่อการขี่นะ เพราะว่าเราต้องขึ้นมาจาก ยศอะไรนะ ลงมาทางลาดชันนะคะ นี่ก็รถไม่ติด แปวเข็นแล้วจ้า โอ้โห หนุ่มและสาวน้อยผู้น่าสงสาร แล้วโซนนี้ก็คือหาดเทียนใช่ไหม ก็คือ น้ำมันอยู่ไหนก่อน <laughs> วันนี้น้ำสวยมากเลยอะ แต่สิ่งที่เจออยู่คือรถน้ำมันหมดค่ะ นี่โชคดีหน่อยพี่เขามีน้ำมันมาขายให้นี่
ไม่ใช่หรอกเขาพกเขาว่าเขาตรงนั้นแหละเพราะว่าเขากลัวมันเขาหมดเหมือนกัน
<laughs>
<laughs>
อันนี้ขึ้นเขาได้
ได้
ได้แล้วนะคะ
วิ่งได้วิ่งได้แล้ววิ่งได้แล้ว
กิ้งขึ้นมาปุ๊บ
แล้วก็แวะเติมอีกลิตรนึง เผื่อไว้
ใช่ ครับผม
ค่ะ
แวะเติมมันจะมีปั๊มอ่ะปั๊มหลอดอ่ะหรือตู้อ่ะนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เติมไปสัก30-40ก็ได้ถ้าปั๊มตู้อ่ะ
ค่ะเธอหยิบมาทางกระเป๋าเลยกันนะ
ได้ครับ เป็นไงเมื่อกี้ผ่านเรื่องราวอะไรมา
เรื่องราวที่แสนจะเฮ้ย หมดแรงไปฟรีเลยเพื่อน
ครั้งแรกนะ
หมดแรงไปฟรีๆเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรแล้วถูกเยียวยาด้วยน้ำทะเลอีกแล้ว
นี่น้ำกำลังลงนะแน่จริงถ้าขึ้นก็ขึ้นสูงกว่านี้ ใช่ไหม
ใช่แต่น้ำช่วงเช้าอ่ะ จะเป็นปรากฏการณ์ที่แบบน้ำจะสวยมากกว่าตอนช่วงบ่ายๆนะเพื่อน
อืม บอกเพื่อนๆมายังว่าตอนนี้เราอยู่หาดอะไร
ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดเทียนค่ะ
หาดเทียนอีกแล้ว
หาดเทียนก็ต้นเด่นของหาดเทียนก็คือ จะมีต้นเทียนนั่นเองค่ะ เป็นต้นไม้แบบ
โอ้
อานาดีดูดง
เป็นไง
เป็นอย่างที่เห็นเลยอ่ะสวยมาก เฮ้ยนี่เธอเขาจะมาสลักชื่ออะไรกันไม่รู้อ่ะถ้าคนหาเนี่ยชื่อเต็มเลย
จริงๆเหรอห้ามนะ
เนี่ย
ใช่ใช่จริงๆเหรอห้าม
ต้นไม้เจ็บไหม
จริงๆมันก็ห้ามอ่ะมันเป็นสิ่งตามธรรมชาติ นี่เป็นไง ฝ่าไหม
ฟ้าฟ้าฟ้าใจเหมือนเดิม ใช่ตรงนี้อ่ะ
ฟ้ามาก โอ้มีฝูงปลาด้วย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเห็นไหม
นั่นคือ
ปลาไงเนี่ยไปนี่เนี่ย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 
นั่น
เออ เป็นไง
อากาศดีมากๆค่ะเพื่อนวันนี้ก็จะมีแสงแบบถ่ายรูปสวยกว่าเดิมแน่นอน เพราะว่าถึงจะอากาศร้อนแต่แสงช่วยให้รูปดูดีขึ้นนะคะ
ฟ้ามากเลย
ใช่ น้ำเป็นกระจกเหมือนเดิมเลย
อืม
เมื่อกี้ปลากระโดดแบบปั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 บ
<laughs>
เต็มไปหมด แต่ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ขอตัวไป
ถ่ายรูปกันก่อนนะครับ
รูปก่อนใช่ แล้วเจอกันหาดต่อไปนะคะ ว่าจะพาไปจบคลิปที่หาดไหน
ครับผม
ตอนนี้นะคะ เราก็ถ่ายรูปจากหาดเทียนเสร็จแล้วเพื่อนๆ ดูบรรยากาศคนเริ่มมาหนาแน่นแล้ว ตอนนี้ก็ อพยพเดินทางไปหาดอื่นต่อนะคะ แต่ก็คงไม่ไปหาดที่ทางรถโผล่แล้วเพราะเข็ดเนื่องจากน้ำมันหมดใช่ไหม <laughs> ไม่อยากขึ้นเขาแล้ว โอ้ย
ประสบการณ์ใหม่มาเรื่อยๆ
ใช่ เพื่อนๆ อากาศดีมาก น้ำใส น้ำใสมองเห็นตัวปลานะคะ
กระจกอะ
นี่เดี๋ยวหนึ่งลงวิดีโอไว้ให้ดูนะว่าใสแค่ไหน มีถ่ายเก็บมาให้เพื่อนๆรับชมด้วย บรรยากาศตอนนี้นะคะ เวลาประมาณ 9:30 เนาะเกือบ 10 โมง คนเขาก็เริ่มมาหนาแน่นแล้ว รอบเรือต่างๆก็ ทยอยมากันเรื่อยๆนะคะ ตามเวลา บรรยากาศดีมาก เอาจริงๆนะ ทะเลอ่ะ ขอแค่น้ำใส หาดสวย ก็คือจบ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนที่ไหนก็แล้วแต่
เราไม่ทันที่โน่นเนาะเกาะไข่หัวเราะอะ
อ๋อ
ถ้าน้ำขึ้นน่าจะสวยนะ
โอ้อันนั้นก็น่ารักแล้วอ่ะนั่นน่ะเพื่อนๆก็ขายหัวเราะ
น้ำกำลังลง
ที่ บอกตลอดอ่ะ ภูเขาตรงนี้ก็สวยนะ
เราไปหาดไหนเอ้ยหาดไหนกันต่อ
คิดก่อน หาดถ้าจะเป็นแบบไม่ลาดชันก็น่าจะตายายอ่ะ แต่ก็ไปมาแล้วอ่ะ ไปเยอะมากเลยอ่ะ อยากลองเป็นแนว
คลิปที่แล้วก็หาดเทียน
ลองหาดนวลป่ะ หาดนวลยังไม่ได้ไปเลย หาดนวลเป็นหาดที่แบบไม่ค่อยได้ไปเลยอ่ะ เดี๋ยว เรามาลองดูกันอีกทีนะคะ ว่าเราจะจบกันที่หาดไหนแล้วเจอกันนะคะเพื่อนๆ
ตอนนี้เราอยู่กันที่
หาดตายายค่ะ ตอนนี้เรามาเล่นน้ำกันที่หาดตายายเนาะ น้ำใสทุกหาดเลยเพื่อนๆดูดิ ใสเป็นกระจกนะคะ นี้กำลังเดินลงเรื่อยๆ
ลึกไหม
ไม่ลึกเพราะว่าพื้นเขาแบบจะไม่ได้ลึกเป็นแอ่ง ถ้าเป็นโซนน้ำฟ้าๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเป็นสีน้ำเงินแบบตรงนู้นอะคือหายมิดหัวค่ะเพื่อน
เรามาจบคลิปกันเลยดีกว่ามา
โอเค จบคลิปกันที่หาดตายายนะคะ ก็ สำหรับทริปนี้นะคะเพื่อนๆก็มีความสุขมากๆค่ะ ที่ได้มาทะเลทุกครั้งเนาะแล้วเราก็จบกันด้วยที่ไหน
เกาะล้าน
ใช่
หาดตายาย
ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กด
ละ
subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง I KHEAW ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเพื่อนๆ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะ เพื่อนๆให้กับช่องเรานะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย